ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับผม เอฟ ซี ชมพระเครื่องรายการสำคัญและค่อนข้างหายากนะครับรายการนี้ซึ่งเป็นพระสายใต้นะครับนั่นคือพระสมเด็จองค์ ประถมพระพุทธโคดมปราบมารนะครับวัด ประดู่เรียงนะครับจังหวัดพัทลุงนะครับ เนื้อ ผงพุทธ เนื้อว่านผงพุทธคุณแร่นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเนื้อ มีว่านนะครับ ผสมผงพุทธคุณแล้วก็มีผสมแร่ด้วยนะครับซึ่งด้านหน้านั้นประทับองค์พระพุทธรูปนะครับลักษณะปางมารวิชัยนะครับ นามว่าพระพุทธโคดมนะครับซึ่งหมายถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับและมีรัศมีแผ่ด้านบนพระเศียรของพระองค์ท่านนะครับพระองค์ทรงประทับอยู่บนดอกฐานดอกบุษบก ประทับองค์นาคาสองตนนะครับ มีลักษณะอย่างที่ เอฟ ซี เห็นนะครับด้านข้างเป็นพระที่สวยมากๆนะครับพลิกไปชมด้านหลัง นะครับ มี รูปลักษณะอย่างที่ เอฟ ซี เห็นนะครับ งดงามคมชัดและเข้มขลังและเป็นรายการที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับพระเครื่องรายการสำคัญนี้คือพระสมเด็จองค์ประถมพระพุทธโคดมปราบมาร นะครับวัดประดู่เรียงจังหวัดพัทลุงนะครับเนื้อ ผงพุทธคุณว่านผสมแร่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ